อย่าหาทำรายการที่ผมจะเอาฮีโร่ไปเล่นในตำแหน่งมั่วๆครับ แล้ววันนี้จะเป็นตัวอะไร ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Golden Termgame ร้านเติมเกมราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมได้ไม่อั้น ปลอดภัย 100% เพราะใช้เพียงแค่ Open ID นอกจาก RoV แล้วยังมีบริการเติมเกมอื่นอีกเพียบ ใครสนใจอยากเติมเกม แอดไลน์มาที่ @goldentermgame อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และในอย่าหาทำ EP แรกนี้นะครับ ผมก็ได้เล่นเป็น ฟอเลนโรมมิ่ง นั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่เหมือนกันนะ ขั้นแรกเราก็ต้องออกเป็นของ sup ก่อนครับ เพื่อว่าเราจะได้ปกป้อง carry ทั้งสองของเราได้ครับ เกมนี้ก็มี carry 2ครับ มีเอลสูกับ Lindis ครับ มาดูกันว่าผมจะปกป้อง carry ทั้งสองได้หรือเปล่า แล้วก็มาช่วย mage เคลียร์ creep กลางครับ แต่ว่าแรดเขาเห็นผมละ จิ้มแรดสักที โอเค เฮ้ย ข้างล่าง ยังไงอะ <laughs> เฮ้ย ข้างล่างศึกของเอลสุ อุ้ย เอลสุฝั่งเขากดว่ะ แต่ว่าทีมเรามาเติมครับ จังหวะนี้ยังไง จิ้มไปหนึ่งที เอลสุ ปาดอก โป๊ะ เรียบร้อย ได้ first blood ครับ ฟอเรนเป็นตัวที่เวล2แล้วโหดครับ ต้องรีบเล่นนะ เอานกก่อน เฮ้ย โอ้โห เหลือไว้นิดนึง เกือบแล้ว เกือบโดนแรด เกือบโดนแรดลัด เอ๊ะ แรดลัด ถูกแล้ว ลำคีไปครับ ต้นเกมฟอเรนคือโกงสุดละ โกงสุดใน offlane ละ หรือเปล่าวะ จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ดักครับจังหวะนี้ เอ้ย ฉีเดินมา เรียบร้อย ถ้าฉีเดินมาตรงนี้โดน บอกเลยโดนแน่นอน ฉี นี่ไง ลำ ลำ เอาดอกหมดอีก ปาดอก เอ้ย โดนด้วย โคตรโหด อุ้ย ทีมเขามาปิด ทีมเขามาปิด หนี ยังไงจังหวะนี้แรด <laughs> เอ้า แรด นี่ไง โอ้โห เต็มเลย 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 นี่ โอ้โห ฟิก สวย โอ้โห เกือบ เมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนเขาไล่ต่อผมอาจจะตายนะ กลับบ้านก่อนครับจังหวะนี้ เหมือนเอลสูจะลึกนะน่ะ โดน จังหวะนี้ล้ำ ล้ำ ล้ำ อันติ ฟอบ เรียบร้อย มหาเทพลำสังหารยังร้อง จังหวะนี้ <laughs> หยอกนะครับ หยอกนะครับ ผมลำไม่โหดครับ อย่าว่าผมเลยครับ เดี๋ยวโดนทัวร์ลง เอ้ย ฉี โอ้ย ฉี โอ้ เต็มเลย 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 ฝั่งนู้นเต็มเลย ถอยก่อนครับ จังหวะนี้ ทีมเราเหมือนจะบวกครับ ตอนนี้ ต้องรีบไปเติมเพื่อนละ อันติ ล่น ล่นระยะ ล่น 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 นั่นแหละ สวย ล่น ล่นระยะ ถูกละ อะไรนันติไป <laughs> <laughs> ยิงขาดใจกับย่นระยะเลย ล่นระยะโอเค พูดมั่วอีกอะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ ไปช่วยล่างก่อน เฮ้ย Elsu อยู่ในพุ่มโอ้โหเขาหลบดอกได้ชิบหายแล้วจังหวะนี้ ชิบหายแล้วหลบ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 โอ้โหโดนเรียบร้อย headshot จังหวะนี้ headshot ได้ Elsu ได้ มาผมกลับมาแก้แค้นแล้ว Elsu ลึกแบบนี้โดนชัวร์ ลึกแบบนี้ยังไงลำ ลำลำเรียบร้อย เป็นไงเอาคืนไงเฮ้ยแรดไถทวนทวนแรด ทวนโอ้โห Lindis ตายว่ะไม่ทัน ขอโทษครับ Lindis ผมคงเป็นโรมมิ่งที่ไม่ดีพอ <sighs> ปกป้อง Lindis ไม่ได้ เฮ้ย flicker โอ้โหมัน flicker ล้วง carry เราล้วง Elsu เราเหรอล้วง Elsu เราเหรอ flick ตามครับจังหวะนี้ลำเอ้ย ล้วง Elsu พี่เหรอ เฮ้ยผมเห็นเงา Elsu โอ้ Elsu ฝั่งเขามาแต่ผมหน้าด้านนะครับผมตีป้อมอย่างเดียวเกมชนะที่ป้อม และในจังหวะที่ผมกำลังจะไปเติมกลางนะครับผมก็ได้เจอเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ โอ้โหโอ้โหขยับไม่ได้เลย ได้และได้เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ยเมย์เราโดนช่วยเมย์ก่อน นี่ไงมาช่วยเมย์แล้วลำลำลำโอ้สกัดโอ้สกัดพรุ่งนี้ เรียบร้อยโอ้โหปลาดองไม่โดนอีกเรียบร้อยเรียบร้อยหนีครับหนีจังหวะเดียวหนีอย่างเดียวโอ้โหไม่ตายเลือดเหลือนิดเดียว ในจังหวะนี้ผมก็หิวเกินไปครับเป็นยังไงไปดูกันเลย ลำลำเอาเรียบร้อยแอนตี้ไม่โดนโอ้เรียบร้อย หลังจากที่ผมไปตายตรงนั้นแล้วผมก็มาตายตรงนี้อีก แลนมาลุมโอ้โหแลนมาซ้อนเรียบร้อยตายอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วผมแค้นฉี่มากเลยจังหวะนี้เฮ้ย มาดิโอ้โหอันตีไม่โดนเรียบร้อย ลำสวน ตัวมันโกงอ่ะตัวมันแรงอ่ะ <laughs> ตัวมันชนะทางฟอร์เรนด้วยนะถ้าเล่นดีๆอ่ะลำโอ้โหดอกไม่โดนเรียบร้อย จังหวะนี้ผมต้องสวนว่ะ รอดอกมาเดี๋ยวผมพลิกดอกโอ้ยโอ้โหฟอร์เรนมา ฟอร์เรนมาถอยเลย กะจะสวนนะเมื่อกี้ เอาน้อง Elsu ลึกอีกแล้วจังหวะนี้ผมต้องทำประโยชน์ให้ทีมแล้วว่ะผมไปตายมั่ว2ตัวแล้ว ล้วง Elsu เรียบร้อยสวยได้2เฮ้ยสกัด สกัดหลงสกัดหลง ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันไล่สุดไล่สุด ไล่มันไล่มันไล่มันต้องฟิกว่ะฟิกล้วง ปาดอกปั๊บเรียบร้อย ลำโหดจุงอุ้ยมีคำชมจากฝั่งตรงข้ามด้วย อะไรครับเนี่ยโคตรชอบเฮ้ยมีโคตรชอบด้วย ฝั่งตรงข้ามชมเฉย ผมก็ไม่เท่าไหร่ครับผมก็เพิ่งหัดฟอร์เรนครับเพิ่งหัดเล่นเมื่อวานนี้เองทุย เนี่ยเดี๋ยวคนดูหมั่นไส้แล้วจังหวะเนี้ยเฮ้ยฟอร์เรนล้วง ยังไงโอ้โหดอกไม่โดนถอยเลยเฮ้ย Elsu มันเริ่มแรงแล้วนะต้องออกชีออฟร้อนละเอาฉีทำอะไรอะ <laughs> ฉีผักกำแพง ฉีผักใส่กำแพงครับจังหวะนี้ โอ้โห Elsu มันแรงนะเนี่ยผมต้องรอได้ชีออฟร้อนว่ะไม่ไหวว่ะ ดูมันยิงดิ2หลอดเลย เฮ้ยสกัดโผล่เฮ้ยสกัด <laughs> มันมีแถบ2อันโหโคตรดีอะทีมเรามีแถบ2อัน มีทั้ง Elsu ทั้ง Lindis อะ เฮ้ย Elsu ตายแล้วเล่นเลยจังหวะนี้แหละ ต้องโดนมั่งละ เฮ้ยฉีอยู่ทางซ้ายดีนะมีแถบโอ้โหดีจัดเลยที่เราเอา Elsu กับ Lindis มา คือแท็บดีมากเลย บอกได้หมดอะ ดักเอา Lindis เอา Lindis ไปซะแล้วโอเคไม่เป็นไรยังไงมันก็เปิดแมปอยู่ดี <laughs> ลำอุ้ย เอาได้อันติเรียบร้อย เฮ้ยป้อมตี เกือบแล้ว ต้องดันคีปนะเกมชนะที่ป้อมครับเราต้องดันคีปไว้ ถึงจะเป็นโรมมิ่งก็เถอะเราก็ต้องดันอยู่ดี <laughs> เฮ้ยคีปล่างเข้านะเนี่ยดันได้นะเนี่ยดัน จิ้มไปหนึ่งทีฟัน เฮ้ยแรดมา ได้อยู่ สวยได้ป้อมในมันป้อมหนึ่งละ มีโอกาส เฮ้ยฉีล้วงไปช่วยเร็ว ช่วยเพื่อนไปช่วยฉีเอ้ยไม่ใช่ไปช่วยฉีไปช่วยเมด <laughs> ไปช่วยฉีทำไมฉีมันอยู่ฝั่งตรงข้ามมั่วหมดแล้ว ดันนะครับจังหวะนี้เคลียร์คลิปบน ต้องดันคลิปอย่างเดียว เกมชนะที่ป้อมถึงเราจะเป็นโรมมิ่งเราก็ต้องดันคีปให้เพื่อน เฮ้ยสกัดสักหน่อยไหม 1-1สักรอบไหมสกัด 1-1ไหม <laughs> โอ้โห ไม่หนึ่งละไม่หนึ่งละโอ้เต็มเลยเต็มเลย ฟิกเอ้ยไม่ใช่ฟิกอันติหนีมาก่อน เอ้าอเลนไม่นะอเลนถอยมา สวย ถอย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 ก่อนจังหวะนี้ถอยก่อนไม่ไหวโอ้เอามังกรกันนวลเนียเลยจังหวะนี้โอ้ยโดนลำโอ้ยอันติไม่โดน <laughs> ฟิกเกอร์โยกนี่ไงฟิกเกอร์โยกไปหนึ่งที เอ้ยฉีไม่ไหวละไม่ไหวละหลายทีละไอฉีเนี่ย สวยสวยได้หมดได้สี่เลยสวยจ้าช็อตนี้ จบบ้าน ตีบ้านครับจังหวะนี้โรมมิ่งก็ตีบ้าน คลิปกลางเข้าแล้วจัดตีบ้านให้หมด ต้องชนะเกมนี้ต้องชนะฟอเรนโลม <laughs> ฟอเรนโลมต้องชนะ เฮ้ยสกัดว่าไงว่าไงสกัด ลำ มาดิหยุดไม่อยู่แล้วนะ หยุดไม่อยู่แล้ว อุ้ยต่อยไม่เข้าแล้วดูดิและต่อยไม่เข้าแล้วอุ้ย ดอกไม่โดน <laughs> เอ้ยเอ้ย ดอกไปโดนอีกแล้ว <laughs> ดอกไปโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรใช้ skill 2นี่ไง ไอฉีเรียบร้อย หลายทีได้ฉีอะ จบได้ไหมจบได้ไหมสวย โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับ และสำหรับรายการนี้ก็ตามชื่อรายการเลยครับ อย่าหาทำนะครับ อย่าเอาตัวแบบนี้ไปเล่นนะครับ <laughs> เอาไปเล่นในตำแหน่งปกติดีอยู่แล้ว และใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์คำว่าซาลาเปาหมูสับให้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Specheaw ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ